มาเลเซียลิ่วชนไทยสจ๊วตวินกินเบิ้ลถล่มสิงคโปร์ยับซิวที่2กลุ่ม B มาเลเซียเปิดบ้านถล่มสิงคโปร์ยับเยิน 4-1 โดยได้ประตูจากสจวตวิลกินเบิ้ลบวกกับดาเรนโลกและเซคิโอ อเกโรอีกคนละตุงส่งผลให้เสือเหลืองเก็บชัยล้ำค่าแซงทัพลอดช่องคว้าอันดับ2กลุ่ม B ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองอาเซียนคัพไปพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 7 มกราคมนี้ ศึกฟุตบอลอาเซียนคัพนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเกมคู่ที่2กลุ่ม B เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติมาเลเซียพบทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามบูกิจจาลิน ครึ่งแรกมาเพียง 8 นาทีมาเลเซียมีโอกาสลุ้นครั้งแรกจากไฟซานฮาลิมรับบอลยาวมาจากเพื่อนก่อนยิงไปติดฮัสซันซันนี่ต่อมายังคงเป็นเกมบุกของมาเลเซียอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่สามารถผ่านเซฟของฮัสซันซันนี่ไปได้นาทีที่ 34 ซาฟาวีราซิตตัดบอลได้บริเวณริมเส้นฝั่งขวาก่อนคลอสเข้าในให้ดาเรนโลกพุ่งมาโหม่งที่เสาแรกทำให้มาเลเซียออกนำ 1-0 จบครึ่งแรกมาเลเซียนำสิงคโปร์ 1-0 ครึ่งหลังเริ่มมาได้ 5 นาทีผู้เล่นสิงคโปร์จับบอลห่างตัวบอลไปเข้าทางสจวตวิลกินที่อยู่บริเวณหัวกะโหลกแต่บอลหนึ่งครั้งก่อนซัดเต็มข้อลูกพุ่งแรงผู้รักษาประตูปัดไม่ออกมาเลเซียหนีห่างออกไป 2-0 ถัดมาอีก 4 นาทีซาฟาวีราซิตที่อยู่บริเวณริมเส้นเปิดบอลตัดหลังเข้ามาให้สจวตวิลกินพลิกบอลหนึ่งจังหวะก่อนซัดด้วยซ้ายบอลพุ่งเข้าเสาไกลไปอย่างสวยงามมาเลเซียนำห่างออกไป 3-0 หลังจากเสียประตูลูกที่ 3 สิงคโปร์พยายามเล่นเกมบุกเพื่อทวงประตูตีไข่แตกแต่โดนมาเลเซียใช้เกมโต้กลับอยู่บ่อยครั้งนาทีที่ 84 เอมี่เรชารับบอลยาวจากเพื่อนก่อตบเข้าในให้นอฟาริดรามลีที่ลงมาเป็นตัวสำรองยิงให้สิงคโปร์ไล่มา 1-3 ถัดมาอีก 3 นาทีมาเลเซียหนีห่างออกไปอีกครั้งจากเซคิโอ อเกโรที่ลงมาเป็นสำรองเช่นกันรับบอลจากเพื่อนก่อนปั่นด้วยขวาบอลเสียบเสาไกลมาเลเซียนำห่างอีกครั้ง 4-1 จบเกมทีมชาติมาเลเซียชนะทีมชาติสิงคโปร์ 4-1 ส่งผลให้เสือเหลืองเก็บชัยล้ำค่ามีเพิ่มเป็น 9 คะแนนแซงทัพลอดช่องคว้าอันดับ 2 กลุ่ม B ตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองอาเซียนคัพไปพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 7 มกราคมนี้ สำหรับทีมชาติมาเลเซียซึ่งเป็นรองแชมป์กลุ่ม B จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนัดแรกกับทีมชาติไทยในวันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 ที่สนามบูกิจจาลินเวลา 19:30 น.รายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริง มาเลเซีย ชีฮันฮัสมี ผู้รักษาประตู คอนตินเชง 3 รูเวนติรัน 4 ชารุนาซีม 5 โดมินิกถัน 6 ไฟซานฮาลิม 7 สจวตวิลกิน 8 ดาเรนโล 9 ซาฟาวีราซิส 11 มูไครครีอัจมัน 14 เบรนดันการ 18 สิงคโปร์ ฮัสซันซันนี่ ผู้รักษาประตู ฮาริสฮารูน 14 อิรฟานฟานดี้ 17 ชาเคียฮัมซา 2 ฮาฟิดนอ 11 ชาดานสุไลมาน 8 อนุมันทานคูมา 6 คริสโตเฟอร์ฟานฮุยเซน 22 ชาชาฮิราน 15 ซองอุย ยอง 7 เอมี่เรชา 9